สวัสดีครับ Pleum ทริปกินเที่ยวครับ ความสุขอยู่ที่การค้นหาครับ วันนี้มาไกลครับ จะพาทุกคนมาเที่ยวชมทะเลยามค่ำคืนครับผม โอ้คลื่นแรงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชลบุรีนะครับ บางแสนนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ มืดละ ว้าว คลื่นแรงมากครับดูครับ บรรยากาศทะเลตอนคืนครับฝนตกปล่อยๆครับผม เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูทะเลตอนเช้านะครับ วันนี้เพิ่งมาถึงนะครับเนี่ยมืดแล้วประมาณตอนนี้ก็ ประมาณ ทุ่ม 11 นาทีครับโอ้ดูคลื่นครับแรงมาก บรรยากาศก็จะมืดหน่อย มีฝนตกปล่อยๆตลอดทางครับ ผมมาถึงที่นี่ก็ ยังตกไม่หยุดเลยครับ นานๆมาทีครับในรอบ10 ปี สดชื่นครับทะเลยามค่ำคืน โอ้คลื่นแรงมากครับ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะชายหาดนะครับ ช่วงนี้พอดีว่าเป็นช่วงพายุนะครับ ข่าวเขาบอกว่า พายุจะมีถึงวันที่ 11หรือ10 11ตอนนี้มาก็ตกตลอดทางครับ นานมาทีครับรู้สึกแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะแต่ช่วงนี้มันก็ดูเงียบเหงาหน่อยนะครับร้านค้าก็ดูเงียบๆแบบไม่มีฝรั่ง ก็มีแต่คนไทยเที่ยวเองครับ ขณะนี้วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ ร้านค้าก็ดูเงียบๆ มันก็มีคนนั่งอยู่นะเยอะเยอะอยู่พอเยอะอยู่ แต่บรรยากาศมันดูเงียบเหงา ก็มีบางส่วนนะครับมากางเต็นท์ ปิกนิก นั่งดื่มเบียร์ชมวิวทะเล ได้บรรยากาศอยู่นะครับดูครับ หมูย่าง ผม เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังไปปล่อยนิดๆครับ ร้านส้มตำ ส้มตำยามค่ำคืน นี่เป็นห้องน้ำอะ บุฟเฟ่199โอ้โห คนเยอะครับร้านนี้ ชื่ออะไรติดมันครับ199โอ้โหคนขโมงเลย โอ้โหคนเต็มครับร้านนี้เยอะมาก โอ้ร้านนี้คือคืน คนเยอะจ้ะ บุฟเฟ่ ปิ้ง ย่างกระทะร้อนนะ199นะครับ โอ้คนเยอะ เดี๋ยวมาลองชิมพรุ่งนี้ก่อน ร้านค้าก็มีพอมีคนอยู่ครับแต่ไม่เยอะ พามาเดินดู ตลาดริมทะเล โอ้รถเยอะอยู่พอสมควรนะครับ หรือว่าเขากำลังเริ่มมาเที่ยวกันพรุ่งนี้ครับ ไปครับ วับ นี่จะเป็นร้านอาหารเหรอ บรรยากาศในร้านก็คึกคักอยู่นะครับ คนก็พอมีอยู่นะครับมาเที่ยวกัน เรือหาปลาเยอะมากครับ ดู หลายสิบลำ มองไม่เห็นที่เป็นไฟกระพริบกระพริบไกลๆอ่ะ เป็นลานเลย ให้คนมานั่งเล่น โอ้ดูทะเลตอนกลางคืนครับ ฝนก็ยังไปปล่อยอยู่นะครับ โอ้คลื่นแรงมาก นั่นน่าจะเป็นเรือหาปูหาปลานะครับ ดูครับข้างไกลๆนู่น มืดครึ้มครับฝนอย่างแรงเลยครับ มานู่นแล้วครับ บรรยากาศจะเป็นแบบไหนครับ มันก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะเงียบๆเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหลังโควิด แล้วก็ มีพายุเข้าแล้วก็ฝนตกเลยครับช่วงนี้ คืนนี้เราพักกันที่โรงแรมนานาชาติบางแสนนะครับ ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็ถือว่าที่พักนี้ราคาถูกมากนะครับ โดยเฉพาะโรงแรมที่เขาเข้าร่วมกับกิจกรรมของรัฐบาล เหลือราคาไม่ถึงพันครับผม มีบวกอาหารเช้าด้วยนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ ใครว่างหรือมีเวลาก็น่ามาเที่ยวและพักผ่อนนะครับผม